ทุกสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อสบายดีสวัสดีครับ วันนี้ก็พบพ้อกับบ่าวจอนนี่แล้ววันนี้พาพี่น้องมาตำกระซุบบอนพี่น้อง กระซุบบอนนี่ก็เฮ็ดยากยากก็ เอาบอนมาผ่าผ่าแล้วก็ตากแดดตากแดดแล้วก็เอาไป คั้นน้ำเกลือคั้นน้ำเกลือแล้วก็เอาไปเคี่ยงเต็งไว้ประมาณ สองสามมื้อยังค่อยเอามานึ่งยังค่อยเป็นกินเลยพี่น้อง กระซุบบอนพี่น้อง มีใครเคยกินแบบนี้พี่น้อง แซ่บแซ่บกว่ากระซุบบอนนะ เฮ้ยมากมาก นี่พาพี่น้องมาตำมากินเนาะ ฮ้อนเนี่ยฮ้อนว่า มันนี่คือฮ้อนคักฮ้อนแน่ แดดก็ออกเป็นบางช่วงนะพี่น้องมันนี่เอาเอาจะเอาอย่างบุ เหงื่อแตกเหงื่อแตนนั่งแป๊บเดียว มักเผ็ดใส่นะพี่น้องเนาะ เกลือใส่จักหน่อย แป้งนัวจ้ะพี่น้อง บรรยากาศกินอยู่ห่มต้นไม้นะพี่น้องเนาะจังเย็นอยู่ในเฮือนฮ้อนฮ้อน ข้างหลังก็เป็นคอกระต่ายพี่น้อง พี่น้องบ่เห็นบ่เนาะคอกระต่าย รสดีจักหน่อยก่อนพี่น้อง เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าบ่าวจอนนี่คือมักกินอันรสดีวะซะ <laughs> แซ่บนะพี่น้องเนาะ นี่น้อยเอาพี่น้องเส้นแนวละน้อยเพราะว่ากระซุบบอนนี่นะแซ่บอยู่แล้วนัวอยู่แล้ว ตำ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 แต่มักเพชรนะจี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อมันจังแซ่บแต่ว่าอันนี้จนนี่ไฟดับแล้ว ขี้คร้านดังไฟกันเลย <laughs> ก็เลยตำเลยพี่น้องอยากกินข้าว อยากกินข้าวแห้งแห้ง กระซุบบอนพี่น้องนี่ แซ่บแซ่บก่อน วีเฮ็ดกันยากยากเท่าที่ได้กินเนาะเท่าที่อันพาแล้วตอนนี้ค้านตอนพาหั่นแหละ พาเป็นเส้นน้อยเอาไปตากแดดให้มันแห้งครับแล้วก็เอามาคั้นน้ำเกลือ อันนี้จนยังบ่ได้เฮ็ดเองดอกย่าข้างงานเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเอาแบ่งให้กิน ตัวนี้ก็เคยเฮ็ดอยู่เฮ็ดนะโอ้ยพี่น้องเอ้ย ลำบากลำบนเฮ็ดสิเอามาตากสิมาซอย ตัวนี้เฮ็ดอ่างนึงบ่อ่างบักใหญ่หั่นน่ะมาซอยลงก็ได้น้อยเดียว ตำพี่น้องตำ คันคนเอ็ดบ่เป็นก็เปื่อยเด้บ่เปื่อยก็บ่เป็นกินเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จอนนี่กับย่าเฮ็ดนั่นน่ะบ่เปื่อย ตอนจอนนี่เฮ็ดจอนนี่ก็ถามเพิ่นนั่นแหละเฮ็ดจั่งใดจั่งใดตอนนั้นจอนนี่เรียนเอ็ดเด้ แต่ตอนนี้เฮ็ดเป็นเรียบร้อยแล้วพี่น้องแซ่บ ของหากินยากอันนี้พี่น้องเพื่อสิได้กิน โอ้ยออกหมดแล้วบักเผ็ดเป็นหยัง <laughs> นี่อยู่ผู้เดียวตำกินผู้เดียวอีพ่ออีแม่อยู่ในเรือนพู้น อยู่ว่าสิตำอยู่ในเรือนก็ร้อนโพดร้อนโพก็เลยย้าแหละตำอยู่นอกนั่นแหละพี่น้องเนาะ มื้อนี้กินข้าวมื้อนี้ก็สิอาบน้ำไปซื้อเครื่องมาอั่นบริจาคเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บ่รู้หยังบาง เอฟ ซี บางคนถามว่าเพิ่นบ่สบายซอกสบายดีเพิ่นบ่รู้หยังเลยพี่น้องเดี๋ยวก็สิว่าพยายามบอกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อืมซีมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อืมครับเผ็ดจักหน่อย ให้เผ็ดสองสามหน่วยหนึ่งเผ็ด เดี๋ยวได้พี่น้องกับซุปบอน อยากกินบ่ มาเด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้ยเผ็ดพี่น้อง เครื่องเดียวนึงกันนี่ ใส่หลายแห่งบ่เผ็ดว่าแล้วเนาะตั้งเผ็ดสามหน่วยเผ็ดแต่เผ็ดว่า มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวกับบ่าวจอนนี่เด้อพี่น้อง วันนี้ก็มีกระซุบก่อนนี่พี่น้องเหนียวแซ่บ อืมลืมเอาน้ำมากินน้ำพี่น้อง เอาแบบ นัวๆส้มๆนิดนึง ตัวนี้มัก อันนี้คืออันตำแล้วแล้วพี่น้อง นี่ยังพอได้ตำ ส่วนที่ได้กินมันเป็นของง่ายเด้อพี่น้อง หลายขั้นตอนแฮง ไก่ก็คันอย่างเด้อเนาะ คันแข้งกันไก่กันเลย คันอีกแล้ว มามาพี่น้อง บางคนก็เคยกินอยู่นะพี่น้องเนาะแต่บางคนอาจจะบ่เคยกินก็มี บอนที่เจ้านี่เอามาอ้อมกินหั่นแหละ เราก็มาเอ็ดอีกแบบนึง โอ้ยขึ้นโพนคันบนพี่น้องไกลกันนะ เปลี่ยนบรรยากาศนะพี่น้องเนาะกินอยู่เฮือนในเฮือนดูหลายกะ ฮ้อน แซ่บพี่น้อง เพิ่นฮู้ว่าเจ้านี่มักกินไปเฮ็ดแล้วเพิ่นก็แบ่งมาให้ แซ่บแต่เผ็ดพี่น้องเอ้ย โอ้ยแซ่บ แต่ว่าเผ็ดพี่น้องเอ้ย ตำข้าวเราเป็นก้อนเข้าเนาะ เอาไว้เหือแตกเหือแตนพี่น้อง ขันหม้อละไก่นี่ขันหม้อแล้ว อยู่ห้องต้นกระทันห้อมห้อมพี่น้องห้อมดีขนาด โอ้ยฮ้อน มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวกับบ่าวจอนนี่ข้าวสวยพี่น้อง โอ้ยเผ็ด อืมเผ็ดดีพี่น้อง โอ้ยก้มหน้าก้มตากินพี่น้องนะหิวข้าวแห้ง หิวข้าวแห้งพี่น้องเอ้ยก้มหน้าก้มตากินอย่างดี จังใดจอนนี่ก็ขอขอบใจ เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะที่ให้กำลังใจและก็ติดตามบ่าวจอนนี่พี่น้อง ถ้าจอนนี่เฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายเด้อพี่น้องเด้อ ที่เข้ามาอัน ที่เข้ามาอันกับเข้ามาเว้าให้มันกัดกับบ่ส่วนหลายบ่ค่อยมีเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนหลายจะเป็นคำติชมแล้วก็ให้กำลังใจหลายก่อน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือมาให้กำลังใจพี่น้อง โอ้ยเผ็ดพี่น้อง แห้งกินแห้งแซ่บแห้งเผ็ด แห้งกินแห้งเผ็ด หิวข้าว อืมหนูเอาน้ำมากินพี่น้องเอ้ย ท่านเจ้านี่ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กำลังใจบ่าวจอนนี่เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนี่ยเด้อ จั่งใดก็อย่าฟ้าวทิ้งฟ้าวปะบ่าวจอนนี่เด้อพี่น้อง สำหรับนี้กลับคำว่า สบายดี สวัสดีครับ